ฮะพอนะฮะ ห้ามเกิน 15,000นะฮะ คะแนนก็คงที่กับเงินนะฮะตามที่ผมเล่นอยู่ก็จะสังเกตเห็นนะฮะ ฮะจบแค่นี้นะฮะมาเล่นให้ดูเฉยนะฮะ <laughs> ว่าไม่โดนแบนฮะ 100% ครับ ค่อยๆเล่นไปนะใจเย็นทีละหมื่นสองหมื่นก็ว่ากันไป เก็บออไปเรื่อย นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนอะไรใหม่ๆขอมาใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ